สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับ พญางั่งยันตะเบ็ดนะครับ อันนี้ที่โชว์ให้ทุกท่านดูอยู่อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ พญางั่งยันตะเบ็ดอาจารย์เจียมมนต์เสน่ห์เมืองมอญนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะฮะแล้วก็ มี องคชาตทองแดงและตาทองแดงนะครับ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะครับมีห่วงด้านหลังนะครับ ก็ขนาด เล็กนะครับ ตอนนี้เรามาเทียบดูนะครับว่าพญางั่งยันตะเบ็ดนะครับรุ่นครบรอบ10 ปีที่จัดสร้างในปี 2566 นี้เทียบกับของเดิม จะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ให้ดูด้าน มิติขนาดก่อนนะครับ ถ้าดูตามนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าการสร้างเนี่ยออกแบบโดยพัฒนามาจากแบบเดิมเลยนะครับก็คือรูปทรงต่างๆท่าทางลักษณะท่าทางนี้เหมือนกันเลย นะครับ แต่ขนาดเล็กของรุ่นครบรอบ10 ปีเนี่ย สูง2นิ้วหรือ5เซนก็ใหญ่กว่าของเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใต้ฐานครับ ของเดิมจะเป็นรูปทรงรีนะฮะของใหม่จะเป็นทรงกลมเพราะฉะนั้นเนี่ย การพกพาใช้งานก็สามารถพกได้แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าต้องการวางบูชาไว้ที่บ้าน นะครับก็สามารถวางได้เช่นกัน นะครับ แล้วก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ก็คือ องคชาตเป็นทองแดงแล้วก็ตาทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างของขนาดนะเห็นชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้อทองทิพย์รมดำ นะครับ อันนี้เทียบให้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่า พญางั่งยันตะเบ็ดนะครับรุ่นที่ออกให้บูชาในปี 2556 หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะฮะ กับรุ่นล่าสุดที่ ทำออกมาใหม่นะครับจะสร้างมาใหม่นะครับขนาดไซส์เล็กสุดสูง2นิ้วนะฮะ ก็ใหญ่กว่าแบบเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ราคาที่ออกให้บูชานะครับ ไซส์เล็กนี้นะฮะ750 บาทนะครับถ้าเทียบราคาย้อนกลับไปนะตอนนั้นนะครับรุ่นนี้นะฮะ ออกให้บูชา700 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับเพราะฉะนั้น ผ่านมา10 ปีนะครับ ยังเป็นราคาเดิมนะครับ750 บาทรวมส่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ทุกๆท่านนะฮะที่ พลาดโอกาสจากการจองพญางั่งยันตะเบ็ด นะฮะรุ่นแรกไปเมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะไม่อยากให้พลาดนะครับว่า รุ่นครบรอบ10 ปีออกมาอีกครั้งนึงเนี่ย เดี๋ยวถ้าหมดไปแล้วจะตามหากันลำบากนะครับอันนี้ก็เอามาเทียบให้ดูให้เห็นความแตกต่างของขนาดนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เปิดให้จองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สนใจรุ่นไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นเนื้อชนวนครูนำฤกษ์นะฮะอันนี้จะให้ลงชื่อไว้ก่อนนะครับแล้วก็วันที่7มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มนะฮะผมจะประกาศว่า ใครได้สิทธิ์ในการ บูชาบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อพิเศษที่ทำมาจำนวนน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้วิธีการลงชื่อไว้ก่อนแล้วก็จับฉลากให้ผู้ที่โชคดีนะฮะได้สิทธิ์ในการบูชา นะครับ โอเคครับผมก็วันนี้พบกันเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ